รวมกันแบ่งปันบรรเทา สะดวกแรงก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขามันช่วยเหลือกัน อาเซียนก็มาร่วมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแรงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนร่วมใจมาร่วมใจ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซีย
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็จะได้เยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆนะครับท่านประธานในพิธีแล้วก็ในส่วนของ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับจะได้เยี่ยมชมเป็นนิทรรศการต่างๆนะครับ
นักแสดงนั่งได้เลยค่ะ ที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ของนักเรียนนะคะเพื่อร่วมกันจัดงานพิธีเปิดศูนย์อาเซียนศึกษานะคะ และได้รับ
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนสตรีนครสวรรค์แล้วนะคะซึ่งแคทเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดทางด้านการศึกษาให้กับนักเรียนและเยาวชนของชาติต่อไปค่ะและขณะนี้ก็ได้เวลาสมควรค่ะขอเรียนเชิญตัดเป็นพิธีเปิดค่ะขณะนี้ก็เป็นพิธีเปิดห้องอาเซียนเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีนครสวรรค์รับมอบห้อง Cat to Learn นะคะจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานบริการลูกค้ากสทเขตกลางคุณพัฒนาณสงขลาค่ะ ค่ะก็เป็นพิธีส่งมอบนะคะศูนย์อาเซียนศึกษาแล้วก็สวรรค์ในวันนี้แล้วก็ขออนุญาตท่านผู้บริหารทุกท่านถ่ายการด้านหน้าสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะหลังจากที่
จะเป็นขุนโขงได้นะคะพระราชวังแม่น้ำโขงที่พบการแสดงใช่ไหมคะ
ก็มี
โอ้โห จริง ใช่ค่ะ คนของเรารู้เราต้องรู้ไหวนะคะ
เป็นสำนักการเรียนรู้สื่อต่างๆนะครับ นะครับมีผลงานนักเรียนจำนวนมากมายนะครับเหรียญทอง